พุทธธรรมสำหรับนักบวช ในเช้าของวันที่ สิบสอง มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น จึงได้นอบน้อมทูลถาม พระพุทธองค์ ข้อธรรมต่อไป ข้าแต่พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา เมื่อเรามาเป็นนักบวช เราต้องรู้การ ละ ละรักโลภโกรธหลง แต่ทีนี้ เราจะทำให้เราเข้าถึงและได้อะไรมาบ้างเหรอเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาชี้ทางด้วยเจ้าค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราละสิ่งหนึ่งไป เราก็ต้องได้มาด้วยอีกสิ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่นักบวชได้มาและถูกต้องในสิ่งที่ได้นั้น คืออะไรบ้างเหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ่ย นักบวชเมื่อละ ละรักโลภโกรธหลง ละในสิ่งที่ไม่ดี ไม่ทำ เมื่อตนตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงความสุข ความสงบ โลกเอ๋ย เมื่อละแล้ว ก็จะได้ความสุข ความสงบ เข้ามาสู่ตน ลูกเอ๋ย สิ่งที่นักบวช จะได้มา เมื่อทิ้ง สิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่ไม่ดี ตามธรรม ที่ได้สอนสั่ง มาไว้แล้วนั้น ก็จะได้ประโยชน์ อันสูงสุด ก็คือการ ดับการเกิดแห่งตน เมื่อเข้ามา ประพฤติปฏิบัติ และสามารถทำตามได้ โดยทั้งหมด ก็สามารถ เข้าถึงพระนิพพาน สิ่งที่ได้มา ก็คือไม่เกิดไม่ตาย นั่นคือ จุดมุ่งหมาย อันสูงสุด และถือว่า เป็นการได้ที่ดีที่สุด ถ้าเทียบกับทางโลก ก็ถือว่า เป็นความสำเร็จในชีวิตอันสูงสุด ที่เก่งที่สุด รวยที่สุด มีเพียบพร้อมทุกอย่าง การออกบวชแล้ว และละ ลักโลภโกรธหลง รู้หน้าที่แห่งตน กระทำความดีได้ ตามที่ได้สอนมา ก็ถือว่าเป็น มหาเศรษฐีบุญบารมี เป็นผู้มีอำนาจ อยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่เกิด ไม่ตาย ไม่ต้องอยู่ใต้ อำนาจของ กิเลสและตัณหา อีกต่อไป พระยาธรรมเอ่ย สิ่งนี้ละลูก คือสิ่งที่จะได้มา และคือสิ่ง ที่สูงสุด แห่งการได้ ส่วนการได้ที่เป็นลำดับลำดับไป ที่เราก็ควรจะรู้ และควรจะทำตน ให้เข้าถึง เมื่อเข้าถึงสิ่งไหน ก็จะได้สิ่งนั้นมา ก็คือการทำตน ให้เข้าถึง ในเรื่องของศีล ลูกเอ๋ย เมื่อตนนั้น เรียนรู้ศึกษา บำเพ็ญธรรม เข้ามาปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์ ตนได้มี การสมาทานศีลแล้ว การทำความเข้าใจถึงการละ การปรับ การทำตน ให้ดี ทีนี้ ควรทำตน ให้เข้าถึง ความดี ความดีในระดับที่หนึ่ง ก็คือการทำตน ให้เข้าถึงศีล ที่ตนสมาทาน ที่สมมุติว่าเป็น เป็นอุบาสก อุบาสิกา เป็นพระ ภิกษุสงฆ์หรือพระภิกษุณี ตนก็ควรที่จะรู้ ศีลที่ตนนั้น สมาทานเอาไว้ และจงอย่า ทำผิดศีล ข้อใดข้อหนึ่ง การทำผิดศีล ก็มีอยู่ สามระดับ ของความผิด ระดับที่หนึ่ง คือผิดศีล ด้วยความคิดด้วยใจนั่นแหละลูก ระดับที่สอง ก็คือ ด้วยวาจา การทำผิดศีล ด้วยวาจา ระดับที่สาม ก็คือการ ทำผิดศีล ด้วยกาย ก็เช่นว่า หากว่าเรา ได้สมาทาน ศีลทั้งแปดข้อ เป็นอุบาสกอุบาสิกา เราก็ควรจะรักษาศีล นั้นๆไว้ ด้วยกาย ด้วยใจและวาจา ไม่ควรทำบกพร่อง ในระดับใดระดับหนึ่ง เช่น ไม่ได้ลงมือฆ่าสัตว์ ไม่ได้ลงมือฆ่าใคร แต่คิด คิดว่าจะฆ่าสัตว์ตัวนั้น ฆ่าคนนั้น คนนู้น นั่นก็ถือว่าเป็นการทำผิดศีล ข้อที่หนึ่ง โดยความคิด ด้วยใจ เมื่อทำผิด ศีลด้วยใจคือความคิด นั้นแล้ว ก็ถือว่าผิดศีลแล้ว ในระดับ ที่หนึ่ง เมื่อตน ใช้คำพูด ที่ฆ่าผู้อื่น ใช้คำพูด ถึงเรื่องของการ ฆ่าสัตว์ฆ่าผู้อื่น ถือว่าตน กระทำผิดศีล ระดับที่สองในการฆ่าแล้ว เมื่อตน ฆ่าผู้อื่นด้วยการกระทำทางกาย ถือเป็นการผิดศีล ข้อที่หนึ่งในทางกาย ฉะนั้นลูกเอ๋ย ศีลข้ออื่นๆก็เหมือนกันลูก จงจำเอาไว้ว่า ตนนั้นรักษาศีล ข้อใดบ้าง สิ่งใด ที่ตนควรทำ สิ่งใด ที่ไม่ควรทำ แล้วจงดูแล สำรวมจิตกายและใจแห่งตน อย่าให้ คิด ผิดศีลในความคิด ผิดศีลในคำพูด ผิดศีลในการกระทำ รักษา ศีลทั้งสามระดับนี้ ให้ได้ให้ดี ลูกก็จะเป็นผู้เข้าถึงศีล ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อเราพิจารณาตน ให้ได้มาด้วยศีล พิจารณา ให้สำรวมระวังในศีล ที่สมาทานไว้แล้ว ก็ควร ที่จะพิจารณาต่อไปอีก ดังนี้ว่า ตั้งแต่ที่เรา ออกบวชมา ตั้งแต่ที่เรา รักษาศีลมา มีคุณประโยชน์อะไรบ้าง ที่เกิดขึ้นกับตัวของเรา การรักษาศีล ช่วยอะไร เราได้บ้าง สภาวะจิตใจของเรา ดีขึ้นมากไหม มีอะไรต่อมีอะไร ที่วุ่นวายเพราะเราไม่สำรวมต่างๆ เข้ามากระทบเรา มากมายหรือเปล่า ลองพิจารณาดู ให้เห็นคุณ เห็นประโยชน์ เข้าถึง สิ่งที่ได้รับ ในการรักษาศีล เมื่อก่อนนั้น ถ้าใครด่าเรา เราก็ด่ากลับ แต่ตอนนี้สำรวมวาจา เลยไม่ได้ใช้คำพูด ที่ทิ่มแทง ว่าใครไป เขาว่าเราไป เราก็สงบเข้าไว้ ตอนนี้รู้สึก สบายใจ เราไม่ได้ไปหยิบไปเอาของใครเขามา เราก็สบายใจ เพราะไม่มีใคร มาพูดมาถาม ไม่มีสิ่งที่มารบกวนจิตใจของเราว่า บัดนี้ตอนนี้ เรา มีความผิดที่ร้อนรุ่มอยู่ในจิตใจ เรารักษาศีล ด้วยกายด้วยวาจาและใจ เราสำรวมระมัดระวัง เราไม่กระทำในสิ่ง ที่บกพร่อง ตอนนี้ เราช่างเป็นสุขเหลือเกิน ไม่ได้เป็นทุกข์ เหมือนเมื่อครั้ง ที่ยังไม่มีศีล มีแต่ความ ระวัง เดี๋ยวคนนั้นคนนี้ เขาจะรู้ความผิดของเรา มีแต่ความร้อนรุ่ม กลุ้มอยู่ในจิตใจ ตอนนี้ ภาคภูมิใจแล้ว ว่าเราเป็นคนดี ใครจะด่าใครเขา ก็ไม่โดนเรา เพราะเราไม่ได้ทำความชั่วแล้ว ใครจะทำอะไร ก็ช่างเขา เพราะเรา ได้ทำความดีแล้ว ลูกเอ๋ย เมื่อพิจารณา เห็นประโยชน์ เห็นสิ่งที่ตนได้รับมา จากการรักษาศีล ด้วยกายด้วยวาจา ด้วยใจอย่างนี้แล้ว จะทำให้ลูกรู้คุณค่าของการ รักษาศีล เข้าถึงความสุข ความสงบในการ รักษาศีล ลูกก็จะมีกำลังใจ มากเพิ่มขึ้นมา ในการ รักษาศีลต่อไป พระยาธรรมเอ่ย ยังมีอีกนะลูก เมื่อกี้นี้ คือให้พิจารณาเห็น สภาวธรรมที่ได้มาจาก สภาวะจิตใจของตน เมื่อเรารักษาศีลนะลูก ยังได้รับ สิ่งที่เป็นสภาวธรรมที่ดี รอบกายอีกด้วย เช่นใครๆ ที่เคยพูดรุนแรง กับเรา เขาก็จะพูดดีขึ้น ใครๆ ที่เขาเคยอยู่กับเราและเป็นทุกข์ เพราะความไม่สำรวม เพราะการที่เรานั้น ชอบทำผิดศีลเบียดเบียนเขา คนเหล่านั้นเขาก็จะมีความสุข มากเพิ่มขึ้นมา เขาก็จะดีกับเรา รอบตัวเรา ก็จะมีแต่สิ่ง ที่ดีๆเกิดขึ้น เรียกว่า สุขทั้งกายและใจ เพราะตนไม่ได้บกพร่อง ผิดศีลไปเบียดเบียนใคร อยู่ในกรอบความดี ตนอยู่กับใคร อาศัยอยู่ในที่ใด ก็ย่อมมีแต่คนรัก มีแต่คนยกย่อง เชิดชูและบูชาความดี ที่ลูกนั้นมีอยู่ ชีวิต การเดือดร้อนหรือมีปัญหาวุ่นวาย ก็จะน้อยลง หรือว่าจบลง เพราะตน ได้รักษาศีล ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ สิ่งไม่ดีทั้งหลาย ที่จะมาด้วยกาย ด้วยใจ ด้วยวาจา ที่ไม่ดีที่จะเข้ามาสู่ตน ก็จะค่อยๆ เบาบางลงไป เมื่อตน ทำได้เช่นนี้ ตนก็เข้าถึง การรักษาศีล ได้อะไรล่ะลูก ได้ความสุข ได้สติ ได้ปัญญา ได้ความสงบ ได้ความรู้ ลูกเอ๋ย สิ่งที่นักบวช ควรจะทำตนให้ได้มานั้น ก็คือ สิ่งเหล่านี้แหละลูก ควรจะได้ศีล ได้ศีลแล้ว ควรจะได้ปัญญา ได้ปัญญาแล้ว ก็จะได้ความสุข และความสงบ ตามการรักษาศีล เข้ามาด้วยละลูก ชีวิตของนักบวช ผู้ที่ประพฤติเช่นนี้ได้ ย่อมก่อเกิดความสุข ลูกเอ๋ย เมื่อเรากระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว อย่างจริงจัง แล้วเรา ก็เห็นผลที่ปรากฏขึ้น ในสิ่งที่ทำ ย่อมเป็นสิ่ง ที่น่าภูมิใจ และเป็นแรงเป็นกำลังใจ ให้มุ่งมั่นทำตาม เดินต่อไปลูก แต่การที่เรานั้น จะได้ผล มาอย่างชัดเจน ก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ การรักษาศีล อย่างแท้จริงของตน จึงจะทำให้ตน ได้เข้าถึง ความสุขที่แท้จริง เหมือนกัน ลูกเอ๋ย การที่ลูกนั้น คิดว่าตนทำดีแล้ว แต่ทำไม จึงยังเจอแต่เรื่องไม่ดี ก็ให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะลูก เราทำผิดศีล ด้วยความคิดคือใจหรือเปล่า เราบกพร่องในศีล ด้วยความด้วยคำพูดหรือเปล่า ทำผิดศีล ด้วยทางกายหรือเปล่า พิจารณาดูให้ดี บางคนนะ ชอบมองข้าม การกระทำของตนที่ไม่ดี แล้วก็ชอบคิดว่าตนดีแล้ว แต่ยังไม่ได้รับสิ่งที่ดี ความคิดเช่นนั้น ไม่ควรมีในนักบวชลูกเอ๋ย นักบวช ควรคิดทบทวนให้ดี ความคิดไม่ดีก็ส่งผลมาแล้ว คำพูดไม่ดีก็จะส่งผลมาให้เราเจอ กับกรรมในคำพูด การกระทำไม่ดีจะส่งผลให้เรา เจอกับการกระทำที่ไม่ดี ลูกเอ๋ย การคิดว่าตนดีแล้วนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดลูก จงประพฤติปฏิบัติตน ให้เข้าถึงการดับการเกิด น่ะดีกว่า แค่คิดว่าตอนนี้ตน ดับการเกิดได้แล้วหรือยัง ถ้ายังดับไม่ได้ แปลว่ายังไม่ถึงที่สุด แห่งการทำความดี แปลว่ายังดีไม่พอ ลูกทั้งหลาย เมื่อตนพิจารณาดูให้ดี จะรู้ว่าบางครั้ง เราก็ชอบคิดไม่ดีกับคนอื่น และก็เลยมีคนอื่นๆ คิดไม่ดีกับเราบางครั้ง เราก็ชอบพูดไม่ดี กับคนอื่นบ้างเป็นบางที ก็เลยมีผลของกรรมนั้น ส่งผลมา ให้เราได้เจอกับคำพูด ที่ไม่เข้าหู ไม่ค่อยจะดีเลย ฟังแล้วไม่ชอบใจเลย บางครั้ง เราก็ชอบกระทำสิ่งที่ไม่ค่อยจะดี หรือไม่สำรวมระวัง ก็เลยถูกคนอื่นเขากระทำไม่ค่อยจะดีกลับสู่ตน จงพิจารณาอยู่อย่างนี้ ให้เข้าถึงให้ลึกที่สุด ให้เข้าถึงอย่างท่องแท้ แล้วลูก ก็จะเข้าถึงเข้าใจและได้มา ด้วยความสุข ความสำเร็จนะลูก
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตา แสดงธรรมให้ลูกทั้งหลาย ได้รู้ว่าการออกบวชและละสิ่งไม่ดี ตนจะเข้าถึงและได้รับสิ่งที่ดี คืออะไรบ้าง ลูกเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ สิ่งที่ตนควรได้ และจะได้รับนั้นคือ ความสุข ความสงบ คือการได้รับ ศีล เมื่อมีศีลและเข้าถึงศีลอย่างแท้จริง ที่ตนสมาทานเข้าไว้ ตนก็จะเข้าถึงความสงบ ความสำเร็จ การทำอะไรก็ตาม หากว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำอย่างแท้จริงแล้ว เราก็จะได้มรรคได้ผล ได้รับผลสำเร็จ นอกจากว่าเราทำเล่นๆไป เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตา และไว้ลูกจะมาเข้าเฝ้าทูลถามหัวข้อต่อไปใหม่อีก เพราะว่าลูกคิดว่าคงมีอีกหลายอย่างเลยละเจ้าค่ะ ที่นักบวชอย่างเราควรทำตนให้เข้าถึงและได้มาด้วยสิ่งเหล่านั้น สาธุ